คอนเสิร์ตนะคะ Overcoat นะคะ ปีที่ สิบสาม นะคะนี่มาปีที่สามนะคะ เดี๋ยวให้ดูดอกไม้อีกหนึ่งที
เออ เฮ้ยระวังรถ
หนึ่งทีนะคะ ลูกชายของเรานะคะ แล้วนี่ข้างหลังก็คือ สวนดอกไม้นะคะ ทุ่งไฮเดรนเยียนะคะ สวนดอกไม้นี่เรามาเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ รู้สึกว่ารอบนี้จะปรับปรุงขึ้นเยอะมากๆนะคะ คือดีเลยนะคะ รอบนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้นะคะ เราต้องค่อยๆเดินนะคะ มันจะ กิ้งนะคะ <laughs> นี่คือทุ่งดอกไม้นะคะ นั่นคือ ลูกชายของเรานะคะ
มาพี่ติ๊กจะถ่ายหนูเลือกมุม
<laughs> เดี๋ยวจะให้ดูกับกล้องกันนะแบบหนึ่งนะแบบหนึ่ง
หนูนั่นแหละไปก่อนเลย
นี่คือทางด้านหน้าของทุ่งไฮเดรนเยียนะคะ จะมีข้างหลังอีกนะ
ไม่เห็นคนมาเลย สวยจัง